สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไบรอันผจญภัยนะใน part ที่สองแล้วนะครับกับผมกันได้ซึมเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาต่อกันอ่าเขาว่ามันสั้นนะฮะน่าจะต่อกันให้จบกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งจากครั้งที่แล้วนะครับผมเล่นไว้อ่าตายประมาณ สี่สิบสาม รอบนะฮะแต่ว่า save มันหายไปนะก็เลยต้องมาเล่นใหม่นะตายไปแล้วหนึ่งรอบนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะบวกไปนะฮะเป็น สี่สิบสี่ รอบแล้วนะฮะนะแล้วค่อยบวกต่อไปเรื่อยๆนะฮะจาก part นี้ว่าผมจะตายทั้งหมดกี่รอบนะครับโอเค ไปต่อเลยครับผมตรงนี้เราจำได้นะว่าบันไดเนี่ยมันมันลื่นนะฮะ บันไดลื่นมันน่ากลัวนะฮะเราจะขึ้นเถาวัลย์นี้ได้ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอผู้หญิง อ่ะก่อนจะผ่านไปเนี่ยข้ามีเรื่องซีเรียสอยากจะถามเจ้าคิดยังไงกับเพลงประกอบอ่าฉากเมืองนี้เหรอโคลิเกเฮ้ยก็ต้องบอกดิเพราะดีนะ ว้าว แต่ข้าไม่ชอบเพลงนี้ว่ะเจ้าตอบไม่ถูกใจใคร คือกูตอบไม่ถูกใจมึงกูก็โดนมึงฆ่าเนี่ยไอ้บ้า นั่นไงกูตายอีกแล้วนะฮะคือกูตอบเอาใจคนทำก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเออ กูจะเอาเพลงหาอะไรมันโคตรลิเกเลยคิดเหมือนกันเลยเนาะถูกถูกใจว่ะนายโชคดีเด้อ โอ้โหแล้วคนบ้าอะไรกระโดดข้ามกำแพงกูทำได้บ้างไหมเนี่ยเอ้า คือกูจะลองทำบ้างโอ้โห ตายตายเฉยนะฮะโอ้โหเราแบบไม่มีความสามารถเหมือนยายผู้หญิงคนนั้นนะครับ โอเคอ่ะเขาก็โดดไปแล้วเราก็ <laughs> อย่าอย่าทำตามเขาเป็นเด็ดขาดนะครับโอเคตรงนี้มีอะไรนะมียาพิษนะครับ ประตูล็อกวัด คือมึงจะให้กูฆ่าตัวตาย เกมนี้แม่งบีบคั้นกูจังอะอ่ะอ่ะกูกินก็ได้อ่ะอ่ะกินยาก่อนกินยา โอเคประตูนี้เราจะไม่เข้าไปนะครับบันไดนี่ก็กลัวลื่นอีกฮะขึ้นบันไดนี้แล้วกันนะครับ กล่องนี้ไม่อะไรอยู่ อ่าได้รับเงินเว้ย ลูกเตะสลาตัน What the อ่ะเฮือ ไอเด็กเปรตแล้วกูก็ตายอีกแล้วก็อยากจะถามคนสร้างนิดนึงนะฮะว่าเอ่อทำไมเขาถึง <laughs> ทำเกมนี้ออกมาแบบว่าได้กวนประสาทมากมายนะครับ โอเคตอนนี้เราต้องไปทางไหนดีเนี่ยลงบันไดนี้เหรอนั่นไง <sighs> โอเคตรงนี้อาจจะบอกอะไรความลับของเกมนี้คือห้ามกินยาพิษเด็ดขาดเพราะอาจจะตายได้ มึงใบ้อะไรให้กูนี่ คุยกับตาลุงนี่ได้ไหม ตาลุง ทำไมเมืองนี้ถึงแห้งแล้ง แล้วมีแต่เสียงคลื่นทะเลเนี่ยบอกเขาสิอ๋อ เอาไว้ควายถามไงฮ่าฮ่าฮือโดนด่าเลย ไม่มีกำลังใจใช้ชีวิตต่อไปแล้ว <laughs> มันโคตรรันทด คือแบบตอมใจตายโดนด่าควายโอ้เวรกรรม จะลองนะ <laughs> อ่ะเมื่อกี้บันไดมันล็อกหลบเรานะครับ เราจะต้องไปตามมันโอเคได้แล้วโว้ยมามามาเข้าไปซื้อของกันดีกว่า ว้าว เออเพลงเพราะเว้ย เออเจ๋งเจ๋ง ขายดาบจ้าขายดาบ ดาบยาว โอ้ยมีหลายดาบมากเลยนะ อันนี้ขายของเบตเตอร์เลตเหรอ นู่นนี่นั่นนะครับ ไอเด็กเป็ดนี่ทำไงกับมันดีวะเนี่ย ฮึบฮึบ โอ้โหกูจะหลบสักหน่อยเวนนะฮะนึกว่าไปแล้วจะหลบลงมาได้นะอ่ะเฮือทำไงดีขัดขืนก็ไม่ได้นะตกลงมาตายตามระเบียบ จะร้อง โอเคครับเดี๋ยวเรา ลองซื้อแม่งทุกอย่างครับ ซื้อแม่งหมดครับไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะครับ อันเนี้ยอ่ะซื้อดาบด้วยอ่ะ ซื้อดาบยาว โอเค ลองคุยกับไอเด็กนี่อีกรอบนะฮะสวัสดีอ้าวมีคอยเราเลือกแล้วนะฮะพี่มีหุ่นยนต์กันดุ้มมาให้โอเคจัดไป นะฮะอ่ะหุ่นยนต์กันดุ้มรุ่นล่าสุดหูพี่จริงๆเหรอครับเนี่ยหูให้จริงๆเหรอเนี่ยขอบคุณมาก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 เลยครับจะไม่ลืมบุญคุณนี้เลยนะฮะเด็กเขาบอกนะครับไม่เป็นไรฮะเราค่อยๆขยับไปทีละนิดนะฮะ กันตายนะครับโอเคบ้านหลังนี้เข้าได้ โอเคปรากฏว่า มันมีอะไรเต็มไปหมดนะครับ ไหนี่ ลองล้วงดูครับผม ด้านใน มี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 เงินร้อยหนึ่งใช้กิ่งไม้ล้วงข้างใน ปรากฏว่าโดนเสี้ยนตำ โอเคกลับมาห้องเดิมนะครับเมื่อกี้เราห้ามล้วงไหนะฮะมีคนยืนอยู่ตรงนี้ครับ มนุษย์ปริศนาเก่งจุงเห็นข้าด้วย แล้วไงวะ แค่เนี้ย มีอะไรอีกไหมอะ ไม่มีอะไรแล้วมั้งนะฮะเข้าประตูไปเลยครับ What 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 อย่าเตะกู ค่าผ่านประตูเก้าร้อยของแค่นี้สบายๆนะฮะไม่จ่ายฮะ ไม่จ่ายก็ไม่ให้เข้า ชิบหายแล้ว ของแค่นี้สบายๆเจ้าตังไม่พอไปเลยชิวๆเอาชิบหายแล้ว นี่ไง โปรดรับจดหมายรักของข้าว้ายเกินจุงแต่ลุงชายแท้ ด้วยน้ำใจจากเจ้าปกตินะฮะค่าผ่านประตูเก้าร้อยเหลือลดเหลือลดบาทหนึ่งมึงลดกูทำไมบาทหนึ่งขอบคุณอย่างสุดซึ้งนะฮะเราก็มีตังค์ไม่พออยู่ดีฮะ ว่าไงที่เลิฟ ค่าผ่านประตู ไม่จ่ายก็ไม่ให้เข้า โอ้พวกใช้ขุดหลุมได้เหรอเนี่ย โอเคครับผมจากการคอวยนะครับโอ้โหคิดวิเคราะห์แยกแยะนะฮะเราก็สามารถที่จะรู้ได้นะครับว่าเราควรจะใช้พลั่วนะฮะขุดล่อไอเด็กเปรตเนี่ยฮะไอเด็กเปรตเนี่ยนะฮะ ให้มันตกหลุมลงไปนะครับโอเค เก็ตละโอเคจัดไป เราอาจจะมีตังค์ให้ตาลุงนั่นได้นะครับผมเราใช้พลั่วตรงนี้ครับผม นะในการขุดนะไอเด็กน้อยตกลงไป โอเค ลูกเตะสลาตันมามึงเตะกูมาดิมึงเตะกูมาเปล่า <laughs> ส่วนน้ำหน้าฮะไอเด็กเปรตนะ <laughs> ไม่ได้แอมกูหรอก <laughs> นะครับไป โอเค นี่ก็มีปัญหาเรื่องตะลุงแล้วฮะ อ่าฉันจะผ่านทางอ่ะพอดีแบบมีตังอ่ะนะครับ โอเคลุงจะไปซื้อเหล้าแล้วบ๊ายบายอ้าวไอ นะครับ โอเคครับผม checkpoint เข้ามาในถ้ำเรียบร้อย โอ้โห monster เป็นหนูนะนะฮะ หนีสบายหนีสบาย ตรงนั้นหินนะสะดุดแน่นอนดูแล้วแสดงว่านี้ก็ต้องไม่สะดุดใช่ไหม อ้าวนะฮะเยี่ยม <laughs> กูก็แบบนะครับ แหมพะวงไว้ก่อนแล้วหินแบบนี้นี่มันต้องสะดุดแน่นอนนะฮะเออ โอเคเรียบร้อยครับผ่านได้ชิวๆ แม่ง เห็นไหมกูว่าแล้วมันจะง่ายไปหน่อย ไม่ต้องโดนหลอกแน่ๆ นี่แน่โอ้โหทีนี้มึงแข็งแรงมาก บ่อน้ำมาจากขยื่นได้นะครับ มีค้างคาวอ่ะ ฮึด แสบตา ตาย กูตายเพราะแสบตาเนี่ยนะคนคิดนี่แม่งชอบสรรหานะครับโอ้สรรหาการตายได้อย่างคุ้มค่ามากนะคุณค่าที่คุณคู่ควรเลยทีเดียว ฮะ โอเคลงด้านนี้แทน มีร่มชูชีพครับผม ร่มชูชีพนี่จะเอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย เอาไปใช้กับไอ้นี่หรือเปล่าหลุมหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะรอดนะฮะ <laughs> ดูจากค้างคาวเราไม่น่าจะรอดนะฮะยังไงก็ลองดูก่อนนะฮะ ฮ่าฮ่าหากต้องผ่านทางนี้ต้องข้ามศพปากกาไปก่อน ปากเข้าไป บุ้งเฮ้ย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  สู้ไหวปะวะ นั่นไงกูก็ตายอยู่ดีบายบาย ร่มชูชีพนะฮะใช้ได้ครั้งเดียวแล้วสามารถทิ้งนะฮะสามารถใช้ อ่าฟาด monster แก้ขัดในการในฉากต่อสู้นะครับโอเคเราจะใช้ร่มชูชีพเนี่ยสู้กับค้างคาวได้นะต้องลองดูครับผม โอเคต่อสู้ครับผมใช้สิ่งของร่มชูชีพ เจอร่มชูชีพเป็นไงล่ะ เอ้า เฮ้ยไม่ตายอ่ะ เอ้าชิบหายแล้วไปยังไงวะเนี่ยชิบหาย งงแล้วฮะทีนี้ เออเรายังเรายังไม่ได้ลองขึ้นบันไดเลยดีกว่า อ้าวบันไดขึ้นได้ เย็ดเค แหม่กูก็ไม่รู้นะมั่วต้องนาน นะครับ โอเคทางนี้ออกเหรอ อ่ะ ออกได้เหรอฮะ โอ้ กูน่าจะเชื่อหนูหนูสามารถทำ cutscene ขั้นให้ นะฮะโอ้โห ไปทางนี้ครับผม อ่าได้ดาบยาวๆครับ เยี่ยมทีนี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วแหละฮะ กูตกบันไดอีกอ่ะ โอ้ ปวดหัวกับเกมนี้แล้ว อ๋อต้องเอาร่มชูชีพก่อนไง เออโอเค get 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 ไปเอาร่มชูชีพติดตั้งร่มชูชีพแล้วก็มาเอาดาบยาวๆนะฮะไปสู้กับอ่าไอ้ค้างคาวนั่นเองนะครับผม โอเคตอนนี้เราได้ร่มชูชีพมาแล้วครับผมใส่ร่มชูชีพไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ สวมใส่ดาบยาวๆไปด้วยนะครับป๊าบ โอเคทีนี้ออกทางนี้ครับผมนะไม่น่าจะตายแล้วมีร่มชูชีพ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องตบมือครับ โอเคเรียบร้อยครับผม กลับมาทางเดิมนะฮะแล้วก็ไปสู้กับไอ้ค้างคาว ไอ้ค้างค้างค้างคาวจกอะ โอ้มันคาดเดายากจริงๆนะเกมนี้ โอ้ย โอเคครับก้อนหินตรงนี้นะฮะน่าจะต้องอีแน่ โอเคอีแหน่เรียบร้อย ถ้านี้อี้แหน่อีกแล้วเจ็บมือนี่งานอยากอ๋อไม่มีนะครับ โอเค กลับมาสู้ไอ้ค้างคาวแล้ว น่าจะสู้ไหวแล้วแหละฮะ เอาเลยครับ ต่อสู้ครับเรามีดาบยาวๆอย่าไปกลัวดิครับน่าตีเป็นร้อยครับ นี่แน่ไงไง ดาบยาวๆเจอดาบยาวๆเข้าไป อย่าบอกนะว่าแพ้อีกอะ ดาบยาวๆมองเทง level up ปุ้งปุ้ง ไม่ยังโหด ไปแล้วค้างคาว ให้มันรู้สักบ้างว่าไผเป็นไผ Checkpoint โอเคเยี่ยมฮะ สักทางหนึ่ง โอเค กูว่าเนี่ย มันไม่ปลอดภัยเลยฮะโอเคมีสวิตช์ตรงนี้นะฮะ โอ้โอเคไม่ได้หลอกอะไรเรานะฮะ โอเคครับ โอเค กูกินยาตายก็ได้นะฮะถ้าได้กูตายอย่างนี้นะฮะ มาตรงนี้เราต้องเข้าตรงนี้ครับผม อ่าแล้วไงต่อฮะ วี อ๋อตกน้ำไม่ตายนะฮะ ออกแล้ว กูจะคาดเราเดาอะไรกับมึงได้บ้างเนี่ย วีโอ้ โอ้ย กูจะบ้าตาย โอเคอันนี้ต้องกดครับผม อันนี้ต้องกด อ้าว กดกูก็โดนหินอีกอะ เอาละอ่ะเอาไง เอาไงทีนี้ คือตอนนี้ที่แบบโอ้สับสนปนเปรไม่รู้ มันจะผ่านยังไงวะเราจะกดไอ้นี่แม่งก็ไม่ได้นะจะโดดลงนั้นแม่งก็ไม่ได้นะฮะ แม่งเอาไงดีวะเนี่ยเอ้า เอ้า เอ้ากระโดดข้ามได้เฉย เอ้าเอ้า โอ้ มึงยังจะเอาหินมา มาดักกูอีกโอเคครับเราสามารถจะกระโดดข้ามได้นะครับโหนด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 โอ้โหไบอันเก่งเก่งสัสๆนะฮะไปเลยครับ โอเคมีกล่องอะไรตรงนี้ อ้าวแล้ว โดนหีบหนีบมือเกตนะครับริวจะไม่ยุ่งกับกล่องนี้ ไปจ้าโอเค แม่ง ก้อนหิน แม่งต้องเดาอีกแล้วอะไม่ล่างก็บนอะกูว่าล่างว่ะ โอ้ย แหม ไม่แตกวะ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบโอเคครับมันไม่แตก อ้อมได้ไหมอ้อมโอ้โห มึงนี่ดวงสวยมากไบอัน โอเคโอเค เอ้า โอ้โหมึงจะย้อนกลับมาอีกเหรอเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอเค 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 I want checkpoint check นะเขาบอกว่าจะมีหินกลิ้งกลับมา เออ กูจะบ้านะครับกูจะบ้า โอ้โหมีอีกหิน สองตลบ มีก้อนนะตรงนั้นนะครับ อุ้ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ คือกูเกลียด คือกูเกลียดหินตรงนี้มากโอ้ยแม่งตามทางอีกนะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยไอ้บ้า อุ้ย กูจะบ้าตาย โอ้ โอ้ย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  โอ้ยเอาแค่นี้ก่อนได้ไหมเนี่ยโอ้ย checkpoint เธอ เฮ้ยไม่ตายเว้ย คือมึงแบบทำให้กูเกือบจะ เสียกำลังใจ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคุณเล่น demo จบแล้วนะฮะโอ้โห ถอดแว่นเลยนะฮะ ตายห้าสิบสองครั้งนะบวกอีกครั้งที่แล้วอีกสี่สิบสามนะก็เป็นเอ่อเก้าสิบ เก้าสิบห้าครั้งนะครับ ด้วยเวลาเป็นชั่วโมงกว่านะครับโคตรเหนื่อย โอ้โห ทั้งหมดที่คุณเล่นมาเป็นเพียงหนึ่งในสิบเท่านั้นยังมีการผจญภัยสุดเกรียนรอคุณอีกมากมายโปรดติดตามนะครับผมโปรดเข้าไปที่ Brian นะฮะ Splendid นะฮะ splendid dot com นะครับผม เพื่อติดตามข่าวสารเกมเวอร์ชันเต็มนะฮะแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นการเล่นนะเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อการพัฒนาต่อไปขอบคุณมากครับ คืออยากจะฝากถึง คนพัฒนาเกมนะครับว่ามันเป็นเกมที่ดีมากดีมากดีเหลือเกินดีแบบอื้อหื คือคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า เออเขาเรียกว่าไงอะดึงความที่แบบว่าคาดไม่ถึงนะของผู้เล่นได้แบบว่าสุดยอดมากนะ ก็ต้องฝากชื่นชมไปสำหรับคุณผู้ทำมากนะฮะคนผู้ผลิตนะฮะว่านายเจ๋งมากนะครับ แต่ว่า อย่าให้ได้เจอหน้านะครับ อาจจะ ไปทักทายด้วยคำว่า กวนที โอเค เกมคุณแบบกวนทีมากนะฮะ เยี่ยมฮะขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วย บ๊ายบาย